สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องราวของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น คงจะเป็นการยากทีเดียวค่ะ ที่เราจะยอมรับหรือเชื่อลงไปว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าไม่ได้ประสบหรือสัมผัสด้วยตนเองแล้ว เรื่องราวต่อไปนี้เป็นมุมมองหรือความเข้าใจใหม่ๆที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ของพระธุดงค์ท่านที่มีต่อเรื่องของสัตว์ในภพภูมิอื่นที่นอกเหนือไปจากภพภูมิของมนุษย์ และสัตว์เดรัจฉานที่เราสามารถมองเห็นกันได้ นอกจากนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับเรื่องของบุญและบาปกันว่า ความหมายที่แท้จริงนั้นคืออะไร ใช่สิ่งที่เข้าใจกันอยู่ในสังคมปัจจุบันหรือไม่ และที่เขาว่ากันว่าล้างบาปได้ด้วยบุญนั้นทำได้จริงหรือเปล่า เราลองมาติดตามคำตอบจากพระธุดงค์ท่านกันดูนะคะ เช้าวันต่อมา เมื่อพระธุดงค์มารับบิณฑบาตนั้น ท่านมีท่าทีอิดโรยเล็กน้อย เพราะในวันก่อนท่านงดฉันอาหารตลอดวัน แต่ลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใสประจำตัวก็คงอยู่อย่างเดิม พระธุดงค์บอกข้าพเจ้าว่า อาตมาได้ย้ายจากสวนสาธารณะไปปักกลดที่ป่าช้าแล้วตั้งแต่เย็นวานนี้ ถ้าจะไปสนทนาธรรมก็ไปพบที่ป่าช้าก็แล้วกัน ตอนสายวันนั้น เมื่อทำธุระทางบ้านเสร็จ ข้าพเจ้าก็ออกไปพบพระธุดงค์ที่ป่าช้าประจำชุมชนของเรา ป่าช้าของเรานี้มีเนื้อที่ประมาณสามไร่ ด้านหลังเป็นป่าทึบ ใช้เป็นที่ฝังศพที่ยังไม่ได้เผา เช่น ศพที่ตายด้วยอุปัตวเหตุที่ชาวบ้านเรียกว่าตายโหงบ้าง ศพเด็กบ้าง ศพไม่มีญาติบ้าง ด้านหน้าเป็นเมรุเผาศพและศาลาที่พักขนาดใหญ่หนึ่งหลัง พระธุดงค์ได้ไปปักกลดอยู่ในป่าด้านหลัง ระหว่างต้นจบกใหญ่ร่มเย็นสองต้น ภายในบริเวณร่มต้นจบก มีหลุมฝังศพอยู่สองถึงสามหลุม ในจำนวนนั้น มีหลุมศพใหม่ๆอยู่หลุมหนึ่ง เป็นศพหญิงสาวคนหนึ่งที่ผูกคอตายด้วยความคับแค้นใจ ข้าพเจ้าพบกำนัน ครูประสิทธิ์ ครูพวงพกา กับหญิงสูงอายุคนหนึ่งนั่งคุยกับพระธุดงค์อยู่ก่อนแล้ว ที่นี่สบายกว่าสวนสาธารณะมาก เพราะไม่มีคนพลุกพล่าน เงียบสงบดี เหมาะสำหรับการภาวนา พระธุดงค์พูด ท่านไม่กลัวผีหรือครับ กำนันถามขึ้น พลางมองไปรอบๆตัว เมื่อพูดถึงผี อาตมาไม่ทราบว่าโยมหมายถึงอะไร ถ้าหมายถึงซากศพที่นอนอยู่ใต้ดินนี้ อาตมาไม่กลัวหรอก เพราะเป็นร่างที่ตายสนิทแล้ว ไม่มีพิษมีภัยใดๆ ถึงจะมีเป็นร้อยเป็นพันศพก็เหมือนมีก้อนดินร้อยก้อนพันก้อนเท่านั้น ร่างที่ยังไม่ตายอย่างเราที่นั่งอยู่นี้สิน่ากลัวนัก เพราะยังเดินไปมาได้ ทำอะไรอะไรก็ได้ ฆ่าคนได้ ปล้นคนก็ได้ หลอกคนก็ได้ อาตมารู้สึกสบายใจกว่าไม่ได้อยู่ท่ามกลางร่างที่ตายแล้วนี้ ท่านกำนันคงหมายถึงผีที่เป็นวิญญาณที่หลอกหลอนคนนั้นกระมังคะ ครูพวงผกาออกความเห็น ถ้าเป็นผีแบบนั้นอาตมาก็ไม่กลัวเหมือนกัน เคยอยู่ป่าช้ามานับไม่ถ้วนเป็นเวลาหลายปีแล้ว ไม่เคยพบผีหรือวิญญาณใดๆเลย ถ้าผีมีจริง อาตมาก็เชื่อว่าเขาคงอยู่อย่างสงบในโลกของเขา ไม่มายุ่งกับมนุษย์อย่างเรา ตอนอาตมาบวชใหม่ๆ ได้ไปอยู่ป่าช้าก็นึกกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะอาศัยสัญญาเก่าที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่า ผีดุอย่างนั้น ร้ายอย่างนี้ ขณะที่อยู่ในป่าช้าตอนนั้น ก็ได้เห็นนั่นเห็นนี่เหมือนกัน แต่เมื่อควบคุมสติไปตรวจสอบดูแล้ว ก็ปรากฏว่าเป็นของธรรมดาธรรมดานี้เอง เช่น เป็นสุนัขบ้าง แมวบ้าง นกบ้าง ค้างคาวบ้าง หมูบ้าง กิ่งไม้หักบ้าง ใบไม้ไหวบ้าง สิ่งเหล่านี้ถ้าตื่นตกใจกลัวแล้วเผ่นหนีเลย ก็คงนำไปเล่ากันเป็นตุเป็นตะว่าถูกผีหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ เสียงแปลกๆ กลิ่นแปลกๆ อาตมาพบผ่านมามาก ไม่ใช่ผีสางที่ไหนเลย อาตมาเห็นว่าถ้าผีมีจริง เขาก็คงอยู่ในโลกของเขาอย่างสงบ ที่มีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับผีอยู่บ้างนั้น ก็เป็นเรื่องมนุษย์เข้าไปยุ่งกับเขาก่อนทั้งนั้น อย่างน้อยก็ไปเชื่อเขา ไปนับถือเขา ไปเลี้ยงดูเขา ตลอดถึงไปขับไล่เขา ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เพราะเหตุนี้อาตมาจึงไม่กลัวผี เพราะไม่เห็นผีทำอะไรให้ใคร มีแต่คนไปกล่าวหาผีว่าผีทำเอา ทั้งๆที่เจ็บป่วยธรรมดา อาตมาอ่านหนังสือพิมพ์แล้วไม่เคยพบข่าวผีก่ออาชญากรรมใดๆแก่มนุษย์เลย แต่ข่าวมนุษย์ก่อกรรมทำเข็ญแก่กันและกันนั้นมีเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวัน แล้วผีมีจริงไหมครับ ครูประสิทธิ์ถามขึ้น ข้อนี้อาตมาตอบไม่ได้ เพราะไม่รู้จริง ถ้าผีมีอาตมาไปตอบว่าไม่มี หรือผีไม่มีแล้วไปบอกว่ามี อาตมาพูดเท็จทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่ถ้าพูดตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว ในเอกภพอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ยังมีสัตว์ประเภทอื่นๆอยู่อีกมาก เช่น พวกอรูปภพ รูปภพ เทพ เทวดา อสูร คนธรรพ์ เปรต สัตว์นรก เป็นต้น นอกเหนือไปจากมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นเห็นกันอยู่ แต่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็อยู่ในโลกของเขา ในมิติของเขา ในสังคมของเขา ในจิตสำนึกแบบเขา ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหน ก็มีลักษณะร่วมอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นเพื่อนร่วมวัฏฏะสงสาร กำลังเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกันกับเรา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปเกลียดไปกลัว หรือไปเคารพบูชาเขา เราควรจะแผ่เมตตาให้เขาทั่วทั่วกันมากกว่า เมื่อเห็นญาติโยมยังนั่งอยู่ในอาการสงบ พระธุดงค์ได้กล่าวต่อไปว่า เมื่อวานนี้อาตมาได้พูดถึงการรู้ดีรู้ชั่วให้ญาติโยมฟัง ได้พูดถึงเกณฑ์สำหรับตัดสินว่าอะไรดีอะไรชั่วไว้สี่อย่าง คือ หนึ่ง แรงกระตุ้นใจ สอง เจตนา สาม กรรมหรือการกระทำ และ สี่ วิบากหรือผลของการกระทำ ซึ่งเกณฑ์ถ้าดีทั้งสี่อย่างก็จัดว่าเป็นกรรมดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เปรียบเหมือนสีขาวบริสุทธิ์ ถ้าชั่วทั้งสี่อย่างก็จัดว่าเป็นกรรมชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ เปรียบเหมือนสีดำสนิท แต่เรื่องของกรรมมันไม่ได้มีแต่ขาวกับดำเท่านั้น มันยังมีสีเทาแก่ เทาอ่อนอยู่ในระหว่างอีก เปรียบเหมือนกรรมที่มีดีสามส่วน เสียส่วนหนึ่ง หรือกรรมที่ดีสองส่วน เสียสองส่วน หรือกรรมที่เสียสามส่วน ดีเพียงส่วนเดียว นอกจากนี้ยังมีกรรมที่เป็นกลางกลาง ไม่ดีไม่ชั่ว ที่เรียกว่าอัพยากตกรรมอีก อัพยากตกรรมได้แก่ กรรมที่มีแรงกระตุ้นใจไม่ชัดเจน มีเจตนาไม่ชัดเจน เป็นเพียงการกระทำที่เป็นปกติวิสัยของชีวิต เช่น การยืน เดิน นั่ง นอน กิน ขับถ่าย เป็นต้น ผลที่เกิดขึ้นก็เพื่อให้ชีวิตร่างกายคงอยู่ได้เท่านั้น เช่น การรับประทานอาหาร จะว่าดีก็ไม่ใช่ ชั่วก็ไม่ใช่ เป็นกรรมกลางๆ เมื่อพูดถึงกรรมดีกรรมชั่วแล้ว โยมก็ควรจะทราบเสียด้วยว่า บุญบาปคืออะไร อยู่ที่ไหน ท่านกำนันทราบไหมว่าบุญบาปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับ กำนันตอบแบบไม่มั่นใจ ถูกแล้ว แต่อยู่ส่วนไหนของตัวเราล่ะ อยู่ที่หัวหรือที่ท้อง หรือที่ไหน คงจะอยู่ที่จิตใจมากกว่า ครูประสิทธิ์ออกความเห็น ถูกต้อง พระธุดงค์ตอบรับอย่างหนักแน่น แต่อยากทราบว่าจิตใจแบบไหนที่เรียกว่าเป็นบุญ จิตใจแบบไหนที่เรียกว่าเป็นบาป ไม่ปรากฏว่ามีใครตอบ บุญและบาปเป็นสุขภาพจิตแฝงอยู่ในจิตใจของคนเรา บุญมีลักษณะสว่างด้วยปัญญา สะอาด บริสุทธิ์ และสงบเย็น ตัวอย่างเช่น เมื่อโยมได้ทำบุญใส่บาตร หรือให้ทานกับคนยากคนจนแล้ว โยมจะรู้สึกมีจิตใจสว่างไสวด้วยความรู้ คือรู้เหตุ รู้ผล รู้ดี รู้ชั่ว จิตใจจะสะอาดปลอดโปร่ง จิตใจจะสงบเย็นสบายอย่างลึกซึ้ง บุญนี้จะแฝงอยู่ในจิตใจ ทุกครั้งที่โยมนึกถึงการทำบุญให้ทานนั้น โยมก็จะมีจิตใจสว่าง สะอาด สงบขึ้นมาทันที ส่วนบาปมีลักษณะตรงกันข้าม ตัวอย่างเช่น เมื่อโยมได้เบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับความเดือดร้อน ทนทุกข์ทรมานด้วยความตั้งใจ ใจที่มีบาปจะมืดมัว เมื่อรู้เหตุรู้ผล เมื่อรู้ดีรู้ชั่ว จิตใจจะสกปรกด้วยกิเลส มีโลภ โกรธ หลง มาก จิตใจจะวุ่นวายเดือดร้อน ละอาย นี่คือลักษณะของบาป บาปนี้จะแฝงอยู่ในจิตใจของโยม ทุกครั้งที่โยมนึกถึงบาปที่ได้กระทำไว้แล้ว ก็จะเกิดความไม่สบายใจ เสียใจ เศร้าใจ ละอายใจขึ้นมาทันที เข้าใจหรือยังละโยม เรื่องบุญกับเรื่องบาป เข้าใจแจ่มแจ้งดีมากครับ ครูประสิทธิ์ตอบ แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่า เราจะทำบุญล้างบาปได้หรือไม่ บางคนก็บอกว่าล้างไม่ได้ บาปบุญที่ทำแล้วจะต้องติดตามเราไปจนกว่าจะได้ผล ไม่มีอะไรมาลบล้างได้ แต่บางท่านก็บอกว่าล้างได้ ท่านกรุณาช่วยตัดสินด้วย ถ้าพูดตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว เราอาจจะล้างบาปเล็กๆน้อยๆได้ ล้างด้วยอะไรล่ะ ก็ล้างด้วยบุญนั่นแหละ บาปเป็นฝ่ายดำ เราต้องล้างด้วยบุญซึ่งเป็นฝ่ายขาว เวลาเราทำบาปก็เท่ากับว่า เราเอาสีดำหยดลงไปในกระแสชีวิตของเรา กระแสชีวิตของเราจะดำ ถ้าเราหยุดใส่สีดำเสีย เอาสีขาวจำนวนมากๆ เทลงไปในกระแสชีวิตของเรา สีดำก็จะหายไป ถ้าเราทำบาปแล้วเกิดความสำนึกผิด แล้วตั้งใจทำบุญ หรือทำความดีมากๆ พลังบุญก็จะไปเจือจางพลังบาป ทำให้พลังฝ่ายบาปอ่อนกำลังลงและก็หายไป ที่พูดมานี้ไม่ใช่อาตมาจะพูดเองนะโยม แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองในพระไตรปิฎกทีเดียว พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดทำบาปแล้วแต่ละบาปเสียได้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมทำโลกให้สว่างดุจพระจันทร์ที่พ้นแล้วจากเมฆ จากพระพุทธพจน์นี้จะเห็นได้ว่า เราสามารถล้างบาปได้ด้วยบุญอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแม้ผู้ที่ได้ทำบาปแล้วอย่างโชคโชน ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง จงกลับใจเสียใหม่ ตั้งหน้าตั้งตากระทำความดีด้วยกาย วาจา ใจเข้ามากๆ ในที่สุดบาปเล็กๆน้อยๆก็จะหายไป ถ้าเป็นบาปหนักก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ศาสนาพราหมณ์เขาล้างบาปได้ด้วยน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ศาสนาคริสต์ล้างบาปได้ด้วยอำนาจของพระเจ้า ส่วนศาสนาพุทธนั้น เราล้างบาปได้ด้วยบุญ